เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวโรสแมรี่ หะโมะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพับเงาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง ผู้เข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ด้าน นวัตกรรม และเทคโนโลยีการเรียนการสอน ขอนำเสนอผลงานดังต่อไปนี้ค่ะ นวัตกรรมที่ใช้ในครั้งนี้ เป็นนวัตกรรมประเภทสื่อการเรียนรู้ โดยนวัตกรรมดังกล่าวนี้มีที่มาจากปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ที่เน้นการบรรยายตามหนังสือเรียน ซึ่งเนื้อหาในหนังสือเรียนกลับเป็นเรื่องที่ไกลตัวนักเรียน ทำให้รู้สึกเบื่อหน่าย กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายกับนักเรียน ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน จากผลการทดสอบ รวมไปถึงภาพและสื่อประกอบไม่น่าสนใจ กลายเป็นโจทย์ก้อนใหญ่ นำมาสู่การสร้างนวัตกรรม ก่อกำเนิดหนังสืออ่านเสริม เรื่องย้อนรอยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแดนรามันทั้งสี่เล่ม ได้แก่ เล่มที่หนึ่ง กาบูบ้านฉันรามันบ้านเธอ เล่มที่สอง ยนเมืองเก่าเล่าให้ฟัง เล่มที่สาม บุคคลสำคัญแนะให้รู้ และเล่มที่สี่ ของดีและเด่นเมืองรามัน โดยเสนอของหนังสือทั้งสี่เล่มนี้ ได้รวบรวมเรียบเรียงเนื้อหาอย่างน่าสนใจ ชวนติดตาม ไม่ว่าจะเป็นภาพประกอบที่ Kru Rose นะคะ ได้ลงพื้นที่ถ่ายภาพในสถานที่จริง โดย Kru Rose นะคะใช้เวลาเก็บข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง ซึ่ง Kru Rose ดึงเอามาตรฐานและตัวชี้วัดในรายวิชาประวัติศาสตร์เป็นแกนหลักในการเดินเรื่อง จึงทำให้ผู้เรียนไม่หลุดกรอบของหลักสูตรอย่างแน่นอนนะคะ และเป็นเนื้อหาสาระที่นำไปเป็นหลักสูตรท้องถิ่นของสถานศึกษา ตามพันธกิจของครูที่ว่า สืบต่อ ก่อเกิด สำนึกตระหนัก รักท้องถิ่น สืบไป สำหรับโจทย์ก้อนที่สอง คือการนำนวัตกรรมเข้าถึงนักเรียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดย Kru Rose นะคะ ได้อัปโหลดสู่แพลตฟอร์ม อีบุ๊ก อย่าง AnyFlip กลายเป็นห้องสมุดออนไลน์ ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา รวมถึงได้พัฒนาแบบทดสอบท้ายท้ายบทเรียนนะคะ เป็นแบบออนไลน์ โดยการนำลิงก์จากแพลตฟอร์ม Quizizz เพื่อเปลี่ยนการทดสอบในกระดาษที่สิ้นเปลือง สู่การนำเทคโนโลยี เพื่อการปรับตัวสู่โลก เอ ไอ และการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้สอดคล้องกับทักษะ สาม อาร์ แปด ซี ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นของเด็กๆในยุคดิจิทัล และไม่ใช่แค่นี้นะคะ เพราะ Kru Rose ก็ได้พัฒนาสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบบทบทเรียนสำเร็จรูปผ่านสื่อออนไลน์อย่าง YouTube ในช่อง Kru Rose สอนศาสตร์ ที่ได้รวบรวมวิธีสอนต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับครูท่านอื่นๆ ได้พัฒนาต่อยอดในรายวิชาอื่นๆ หรือชั้นเรียนอื่นๆได้อย่างน่าสนใจนั่นเองค่ะ และสิ่งที่ต้องการนำเสนออีกหนึ่งความภาคภูมิใจ นั่นก็คือการนำนวัตกรรมเล่มที่สาม บุคคลสำคัญแนะให้รู้ โดยมีโอกาสได้มอบหนังสือแด่บุคคลต้นเรื่อง นั่นคือพณท่าน วันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานรัฐสภา อยู่ในมือท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และอีกหนึ่งแรงสนับสนุนที่ให้ความสำคัญกับท้องถิ่น นั่นคือศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จรัญ มะลูลีม ที่ให้คำชื่นชมถึงเจตจำนงของ Kru Rose ที่มีต่อความมุ่งหมายของการเรียนรู้โดยใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน สำหรับสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการเริ่มสนใจท้องถิ่นนั้นก็คือ การได้มีโอกาสร่วมงานกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว และสถาบันรามจิติในการขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จนได้รับการชื่นชมไกลๆจากศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิช ผ่านแผ่นกระดาษเล็กๆถึง Kru Rose และท่านได้มอบหนังสือครูเพื่อศิษย์เป็นของขวัญมอบแด่ Kru Rose สิบเจ็ด ปีของการเป็นครูด้วยจิตและวิญญาณ ครูชายขอบ ตะเข็บชายแดน เขาบูโด นักเรียนเติบโต ในโรงเรียนบ้านเล็กๆ ความยากจนทั้งภาษาของเด็กๆ กลายเป็นเหตุให้ท้าทายความเป็นครู ประวัติศาสตร์ไม่สนุกไม่น่ารู้ แต่ครูปรับวิธีสอนใช้แบบใหม่ ใช้ อีบุ๊ก ใช้ YouTube สอนแทนไง นักเรียนใช้ได้ ยกนิ้วให้ หนูชอบจัง ขอบคุณค่ะ